สวัสดีครับเพื่อนๆ utai พินิจนะครับผม วันนี้เราจะพามาดูการติดตั้งไอ้ Pressure Gauge นะครับวัดแรงดันน้ำนะครับกับ thermo วัดอุณหภูมินะเนี่ยเราดูเข้าไปนะ เวลาช่างเข้ามา service ใช่ไหมครับเขาจะดูเข้าไปอย่างเงี้ยครับเห็นไหมดูเห็นนะครับก็คือแรงดันขึ้นกี่บาร์เนาะแล้วก็ thermo นะครับวัดอุณหภูมิก็แนวนี้นะครับ ตัวนี้เราก็เชื่อมนะครับเขาเรียกว่าต่อตรงสแตนเลสนะครับเกลียว1/4นะครับเข้าไปแนว ตั้งนะแล้วก็แนวระนาบนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ ประมาณนี้นะเห็นสวยงามเลยนะครับ ส่วนในตัวเขาเรียกว่า thermo นะครับมันมีการ service นะมีการเปลี่ยนแล้วก็ใส่วาล์วด้วยนะครับเราเวลาเราปิดวาล์วนี่เราก็ถอดตรงนี้ครับไป calibrate หรือว่าไปเปลี่ยนตัวมันได้นะครับโอเคประมาณนี้นะล่ะดูตรงนู้นตรงนี้ยังไม่ได้หุ้มฉนวนนะครับตรงนี้นี่ที่เขาหุ้มแล้วนะครับเนี่ย นี่นะครับเห็นไหม thermo นะไอ้ thermo วัดอุณหภูมินะครับ แล้วก็ Pressure Gauge วัดแรงดันน้ำนะครับ ประมาณนี้นะ ติดตั้งให้มองเห็นชัดเจนนะครับ มองเข้าไปแล้วเห็น